คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าวันนี้เลยหนูอาอยู่ที่ SELF Wellness Clinic นะฮะอยู่กับน้องๆ สาวงาม Miss Teen Trans Thailand นะฮะมาต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเรามีนัดคุณหมอที่จะมาปรับใบหน้านะให้สวยงามนะก่อนการประกวดใหม่ในปีนี้นะฮะเดี๋ยวเรารู้จักทั้งสองท่านเลย สวัสดีค่ะคุณสวัสดีอ่าแนะนำชื่อหน่อยคุณฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟกัสรัสาอยู่เดน Miss Teen Trans Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ไอ คิว ค่ะ ทิติวรดาวงศา Miss Teen Trans Tourism Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อ่าวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเรามีนัดนะฮะมาทำใบหน้าปรับโครงหน้าเราของน้องเนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็เอ่อเติมเต็มคางบุ๋มค่ะ ให้คางกระชับมากขึ้นค่ะ
อืม ว้าวนี่แหละ
ของ ไอ คิว เป็นปัญหาเรื่องเหนียงค่ะ อยากให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ปรับในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะฮะอ่าเรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านใครที่ต้องการดูแลผิวพรรณแล้วฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรับใบหน้านะโครงหน้าของเราทั้งหมดเลยเนี่ยมาใช้บริการที่ SELF Wellness Clinic อีกครั้งหนึ่งครับคุณ
ค่ะ ก็ใครที่มีปัญหาอยากอยากเติมเพิ่มเติมความสวยนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ SELF Wellness Clinic ค่ะ
ค่ะ ไอ คิว ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาใช้บริการที่ SELF Wellness Clinic ที่ลาดกระบังของเราค่ะ
ได้เลย ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะ